สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวมวยซิ่งนะคะ หรือเอ่อเขาเรียกกันว่าซึ้งที่นึ่ง นึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวนะคะ ไปดูวิธีขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ อันนี้คือข้าวเหนียวที่ทางร้านเขาแถมมาให้นะคะ ประมาณสองกระป๋องค่ะ
นี่นะครับข้าวเหนียวแช่น้ำไว้ หกชั่วโมง เราจะมาลองหุงแบบใช้หม้อหุงข้าวหุงนะครับ น้ำก็ใส่ให้มันล้น ให้มันพอดีกับตัวขาตั้งมันนะ โอเคครับ ลงเข้าหม้อ ปึ๊บ แล้วก็หุงแบบปกติเลย โอเคครับ
แล้วนะคะ แต่ว่าตัวเลขมันจะไม่ไม่ดีดให้นะ คือมันไม่เหมือนกับตอนเราหุงข้าวเนาะ เราคอยกะเวลาเอาเหมือนตอนที่เรารู้ว่าข้าวสุกประมาณกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย เราก็คอยมาดูเนาะ นี่เราก็ นี่เปิดให้ดู ไหม ร้อน พอสุก พอ พอมาดูว่าสุกแล้วอะ ก็ ปิดเครื่องปิดหม้อหุงข้าวได้เลยเนาะ ข้าวที่เขาให้มาน่าจะเป็นเหมือนข้าวกล้อง คิดว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวจะคุยให้ดูนะคะ เหมือนข้าวกล้อง ข้าวเหนียวข้าวกล้องใช่ไหม อันนี้คือทางร้าน ที่ซื้อมวยซิ่ง เขาน่าจะเรียกว่ามวยซิ่งนะ เขาเขียนเอาไว้อะ เขาแถมข้าวมาให้ มันตวงแล้วประมาณสองกระป๋องอะค่ะ สองกระป๋องข้าวเนาะ อันนี้เราก็นึ่งทั้งหมดเลยที่เขาให้มาเนาะ สองกระป๋องข้าวก็ได้เต็ม เต็มไอเนี้ยมวยซิ่งอันเล็กสุดอันนี้พอดีเนาะ มันจะมี เอ่อ อันใหญ่อันกลางอันเล็กนี้เอาอันเล็กมานะคะ เพราะว่าหม้อเราหุงได้หนึ่งลิตรเนาะ ก็เลยเอาอันเล็กมา ข้าวก็จะแบบ นุ่ม นุ่มๆเลย เพราะว่าเราแช่ ข้ามคืนแล้วนะคะ โอ้ยร้อน อืม โอเค สุกละ ไป ปิดฝาไว้มันจะได้ยังร้อนอยู่เนาะ โอเค เอาเดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาเลยนะคะ จากหม้อ ก็เอามาไว้นอกหม้อเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้ เหมือนเดิมนะคะ พอจะกินก็ยกไปทั้งอย่างเงี้ย ก็คือ คือใช้แทนกระติบได้ปกติเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นราคา ที่ซื้อมวยซิ่งอันนี้มาให้นะคะว่า ราคาเท่าไหร่เนาะ มวยซิ่งหรืออ่านึ่งที่นึ่งข้าวเหนียวไฟฟ้านะไอ้ที่ที่นึ่งข้าวเหนียวหม้อหุงข้าวเนาะไม่ใช่ไฟฟ้าสิ ไว้สำหรับหุงข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวเนาะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย นี่นะคะอันนี้คือกินจริงนะคะทุกอย่างนี้ทำหมดทั้งหมดเลยนะคะทั้งส้มตำ
แม่ฮะ
ปลาร้า ปลาแซลมอนทอดของลูกชายนะคะ
ชอบกินมากเลย
เกิดเอ่อเกิดมาชอบนะคะ เด็กๆบ้านนี้ชอบส้มตำข้าวเหนียวมาก ส้มตำเด็กนะคะอันนี้ส้มตำผู้ใหญ่เดี๋ยวรอบหน้าจะทำคลิปส้มตำ ปลาร้าของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็อะไรน้ำตกหมูเนาะก็ไม่ได้ถ่ายเลยคุณพ่อทำรีบๆเนาะอ่ะโอเค
อืม
ไหน วันนี้มีแต่คนใส่เหลืองมันเป็นอะไรอ่ะ <laughs> แม่ก็เหลืองลูกก็เหลือง โอเคโอเคครับ
ไม่เหลืองเหลืองเหลือง
ใช่อ่ะ
พ่อ
พ่อด้วยไหม
อีชี่เหมือนเดิม
อ๋อเหรอครับโอเคโอเคมามา มามามาแม่ตักให้มา
แม่กินไหม
ครับกินเลยลูกอ่ะมามาแซ่บไหม อ่าแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคมา อื
อืมอ
ม
ร่อย
โอเค ข้าวเหนียวนะคะนี่ ที่เรานึ่งเองเนาะ ข้างล่างเหมือนจะมันจะแฉะน้ำไปหน่อยเนาะหรือว่ามัน เราปล่อยปิดเขาเรียกอะไรปิดฝาหม้อให้มันอยู่ในนี่นานเกินไปมั้ง อันนี้ลูกอะตาครับ ตาข้าวหม่ำข้าวเหนียวก่อนเลย นี่ลูก อ้ำ วันนี้ลาไปก่อนนะคะขอกินก่อนนะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ ส่วนอันนี้เป็นราคาและร้านที่เราซื้อในเว็บ Shopee นะคะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย